เล่นกันมาทุกปี เล่นกันมาทุกเดือน เคยรู้ที่มาของเกม Roblox กันบ้างหรือเปล่าครับ ว่าความเป็นมาของ Roblox เป็นยังไง แล้ว Roblox เปิดให้เราเล่นตั้งแต่ตอนไหน ใครเป็นผู้ก่อตั้ง สวัสดีครับ ผมเซนเองจากช่อง MAOKUMA Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่กับรายการใหม่ครับผมกับรายการที่มีชื่อว่าเคยรู้ป่ะนี่นะฮะชื่ออย่างเท่ที่จะมาเล่านะครับข่าวสารและก็ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับ Roblox นะครับที่คุณเองหรือตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กันคนละนิดละกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเริ่มกันเลยดีกว่า let's go ครับผม
ไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้
MAOKUMA โปรดักชั่น
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรวะ อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ Dive Buck เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง 4.5 จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ID Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ Dive Buck ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย Roblox เป็นแพลตฟอร์มในการสร้างเกมออนไลน์หลายผู้เล่น ที่ให้ผู้ใช้ได้ออกแบบเกมของตัวเอง และเล่นเกมประเภทต่างๆ มากมายที่สร้างขึ้นโดยนักพัฒนา โดยผู้ก่อตั้ง Roblox นะครับมีชื่อว่าคุณเดวิดบาซุกี้นั่นเองนะครับเรามาเริ่มความเป็นมากันเลยดีกว่าเนาะในปี 2003 ฮะเขาได้ตั้งบริษัทนะครับด้านการลงทุนนะครับและคุณเดวิดบาซุกี้เนี่ยเขาได้จัดรายการวิทยุด้วยในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับในตอนนั้นเนี่ยเขาได้เริ่มทดลองทำนะครับ Roblox แล้วนะโดยใช้ชื่อว่า Dynabox Prototype นะครับในปี 2004 ฮะ คุณเดวิดบาซุกี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากความสำเร็จของการปฏิวัติในด้านความรู้เรื่องของฟิสิกส์ฮะ จนเขาได้สร้างโปรเจกต์นะครับในปี 2004 โดยคุณบาซุกี้เนี่ยนะครับได้ทำการก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Dynabox นะครับร่วมกับคุณอิลิชคาเซตนั่นเอง และนี่คือรูปของ Interactive Physics นะครับของ Roblox นะครับ พูดง่ายๆก็คือนี่คือรูปภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือต้นกำเนิดรากฐานนะฮะของ Roblox กันเลยทีเดียวนะครับ โดยแรงบันดาลใจนะครับในการสร้างเกม Roblox ก็คือพวกตัวต่อเลโก้นั่นเองฮะ โดยในตอนนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้ชื่อว่าเกม Roblox นะครับหรือว่าแพลตฟอร์ม Roblox แต่ใช้ชื่อว่า Dynabox.beta นั่นเองนะครับ ตัวเกมพัฒนาไปถึง 3 เวอร์ชันนะครับในปี 2004 นะ โดยเวอร์ชันแรกชื่อว่า Dynabox.beta นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Dynabox.alpha นั่นเอง และทีมงานนะครับเล็งเห็นแล้วว่าชื่อนี้แม่งกระโปกเกินไปนะ แล้วก็เป็นชื่อที่ไม่ค่อยจะน่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับเขาเลยได้เปลี่ยนชื่อนะครับ ในตอนนั้นชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับ มีชื่อว่า Roblox และตัวเกมนะครับ ในตอนนั้นก็ถูกพัฒนาใหม่เป็น Roblox Prototype นั่นเองเนี่ยฮะหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือได้ว่านะครับเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ น้อยๆนะครับนะของนะครับ Dynabox ในตอนนั้นนะครับเรายังไม่เป็น Roblox นะครับนะในตอนนั้นนะยังเป็น Dynabox อยู่ ถือได้ว่าตัวเกมในตอนนั้นมันค่อนข้างจะกระโปกพอสมควรเลยนะครับนะ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครได้เล่นนะครับนะอยู่ในช่วงแบบ พัฒนาเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วงปี 2005 กันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเข้าสู่ช่วงปี 2005 ฮะนี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆของ Roblox กันแล้วนะครับบริษัทได้เปลี่ยนโฉมให้กลายเป็น Roblox และได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ปี 2005 เราได้เปิดตัวเป็นทางการแล้วว่าเกมนี้มีชื่อว่า Roblox นะครับแล้วก็ได้สร้างนะครับโปรแกรมหรือว่านะครับเครื่องมือสร้างเกมที่มีชื่อว่า Roblox Studio นั่นเองนะครับที่อนุญาตให้คนทั่วไปสามารถสร้างเกมแล้วก็สร้างประสบการณ์การเล่นเกมบนแพลตฟอร์มนี้ได้นั่นเองผู้ใช้ยังสามารถเล่นเกมที่สร้างโดยนักพัฒนาคนอื่นได้ด้วยนะครับบนแพลตฟอร์มนี้นะครับและนี่คือโฉมหน้านะครับโลโก้ Roblox ในตอนนั้นนั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนนะครับข้าม gen นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับในช่วงปี 2005 เนี่ยก็จะมี Roblox Studio เข้ามาแล้วนะครับที่ให้เหล่านะครับนักพัฒนาเกมนะผู้มีความคิดสร้างสรรค์มาสร้างแบบเป็นของตัวเองให้คนอื่นได้เล่นกันแล้วนะในช่วงปี 2005 นะครับก็เป็นอะไรที่เริ่มนะครับเอาจริงเอาจังแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในช่วงปี 2007 กันบ้างครับผมหลังจากที่ปล่อยโปรแกรมสร้างอย่าง Roblox Studio ไปนะครับในตอนนั้นในตอนนี้เนี่ยได้มีเกมดังๆออกมากันเต็มเลยครับผมเราไปดูกันดีกว่าฮะว่าในปี 2007 เนี่ยมีเกมอะไรดังๆกันเข้ามาบ้างนะครับในปี 2007 ครับผมเกมยอดฮิตเลยก็คือ Ultimate Paintball นั่นเองนะครับเป็นเกมยิงสาดสีกันแบ่งทีมเป็น2ฝ่ายยิงสีไปมานั่นเองนะฮะใครโดนสีอะไรก่อนก็ถือว่าแพ้ไปนะครับยกตัวอย่างในเกมในสมัยนี้ก็คงจะเป็น Big Paintball นะประมาณนั้นนะครับแต่ในช่วงเวลานั้นก็คือปี 2007 เป็นยุคเริ่มต้นของ Roblox นะครับเกมดังๆก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็มีเกมน้อยมากๆดังๆที่สุดก็เป็น Ultimate Paintball นี่แหละนะครับมาสู่ในปี 2008 ฮะ Roblox ได้พัฒนานะครับพวก Animate นะครับท่าเดินนะให้มันดีขึ้นนะพวกการเดินการกระโดดอะไรพวกนี้นะแล้วก็สังเกตได้ว่าในช่วงปี 2008 นะครับตัวละครจะไม่เป็นแบบเลโก้แล้วนะครับจะไม่หัวโตนะครับตัวงึกงักงึกงักแล้วนะครับแต่มันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่ชื่อว่า R6 นั่นเองนะครับก็ R6 ที่เราเรียกกันในปัจจุบันนะเนาะนั่นแหละเป็นรูปแบบนั้นแล้วนะครับไม่เหมือนกับตอนปี 2005 อีกแล้วนะในช่วงปี 2008 นะครับเกมอย่าง R2D เนี่ยถือได้ว่าฮิตมากๆในตอนนั้นนะครับจริงๆผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะแล้วก็มีอีก map หนึ่งที่ตอนนั้นมาแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าทุกคนต้องเคยเล่นแน่ก็คือ map ที่มีชื่อว่าการอยู่รอดจากภัยพิบัติธรรมชาตินั่นเองแบบนี้ทุกคนไม่ต้องเคยเล่นใครไม่เคยเล่นช่วยเม้นหน่อยแล้วกันว่าไม่เคยเล่นนะฮะขนาดผมยังเคยเล่นเลยเข้าสู่ปี 2009 ฮะปี 2009 ทาง Roblox ได้พัฒนาตัวละครรูปแบบใหม่ครับผมนะที่มันไม่เป็นเหลี่ยมแบบตัวอ้วนๆเหลี่ยมๆแล้วนะครับนะไม่เป็น R6 แล้วนะครับปี 2009 คือจุดกำเนิดของน้องเบคอนของเราเลยนะฮะก็คือตัวละครเป็นแบบส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรพวกนี้แล้วนะครับนะเป็นท่อนเป็นนู่นเป็นนี่แล้วนะครับนะทีนี้เราก็ได้รู้แล้วนะว่าน้องเบคอนเราเกิดปี 2009 นะครับทุกคนในปี 2009 นะครับเกมอย่าง Work at a Pizza Plane เนี่ยนะครับถือได้ว่าตอนนั้นเริ่มมาแล้วนะครับมาแรงด้วยนะฮะใครเคยเล่นบ้างก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับว่าเคยเล่นเนาะในปี 2010 ฮะได้อัปเดตเรื่องของการสวมใส่เข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น accessory พวกหมวกพวก ดาบนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแขนขานะครับอะไรพวกนี้นะฮะตอนนั้นเริ่มมากันแล้วนะครับหรือว่าชุดเสื้อผ้าต่างๆในตอนนั้นก็มากันแล้วนะครับนะมีสิ่งที่ออกมาเยอะมากๆแล้วก็ในปี 2010 มีสิ่งหนึ่งที่ออกมาแล้วนะครับนะจริงๆมันก็ออกมานานพอสมควรแล้วสิ่งนั้นก็คือ TIX นั่นเองนะครับ TIX นะครับให้พูดกันตรงๆมันก็คือ Robux ในตอนนี้นี่แหละนะครับ TIX คือค่าเงินใน Roblox นะครับในตอนนั้นโดยสามารถเอาไปซื้อนะครับเสื้อผ้าหรือของต่างๆในร้านค้าได้นะครับ Tix เนี่ยนะครับเราจะได้รับทุกๆวันนะฮะวันละ10 Tix นะครับในการเข้าล็อกอินแต่ละครั้งในตอนนั้นนะฮะใครเคยใช้ Tix กันบ้างก็บอกกันด้วยในช่องคอมเมนต์นะครับนะถ้าคุณเคยใช้เนี่ยก็น่าจะเล่นมานานพอสมควรนะครับผ่านปี 2010 ไปฮะปี 2011 ครับผมทาง Roblox ฮะได้เปิดตัวค่าเงินเสมือนจริงนะครับของตัวเองแล้วนะมีชื่อว่า Robux นั่นเองนะครับเราก็จะได้รู้เลยนะว่า Robux เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2011 เลยนะครับซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะได้ใช้เพื่อซื้อเกมบนแพลตฟอร์มของ Roblox ได้จะต่างกับ Tix นะครับไอ Tix เนี่ยนะครับเราได้ฟรีในทุกๆวันเนาะส่วน Robux เนี่ยเราต้องเติมเงินเข้าไปในเกมนะครับเพื่อจะได้เนาะนี่แหละฮะคือต้นกำเนิดของ Robux นะครับและเกมยอดฮิตในปี 2011 ก็คือ The Town of the Robloxian นะครับนะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันใครเคยเล่นก็บอกกันด้วยแล้วกันเนาะข้ามมาปี 2012 กันต่อเลยฮะปี 2012 นะครับ Roblox ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มเวอร์ชัน iOS ฮะลงให้กับมือถือนะครับแล้วก็เพิ่มระบบเอา Robux ออกมาเป็นเงินจริงได้แล้วฮะระบบนี้เนี่ยนะครับจะ support ให้กับผู้พัฒนาเกมต่างๆนะครับที่เราไปซื้อ game pass เขานะครับแล้วเขาก็ได้ Robux ไปนะครับแล้วก็เขาก็เอา Robux ตรงนั้นไปแลกเป็นเงินจริงเพื่อเอาออกมาใช้ในชีวิตประจำวันของเขานั่นเองและตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2015 ถือได้ว่าไม่ค่อยจะมีอัปเดตอะไรมากมายนะครับแต่เราก็จะมาพูดถึงกันนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยมีเกมอะไรดังๆฮิตๆกันบ้างนะครับนะในปี 2012 ถึง 2013 นะครับเกมยอดฮิตเลยก็คือเกม Paintball นั่นเองนะครับนะชื่อห้วนๆเลยครับ Paintball แล้วก็ในปี 2014 ถึง 2015 นะครับเกมอย่าง Work at a Pizza Plane เนี่ยกลับมาดังกันอีกรอบหนึ่งถือได้ว่าตอนนั้นพุ่งทะยานนะครับติด Popular 1กันอย่างเมามันเลยทีเดียวและเข้าสู่ปี 2015 ครับผม ปี 2015 ได้เปิดฟีเจอร์ใหม่ๆ แล้วก็ปรับปรุงรูปแบบการเล่นใหม่ๆสำหรับการพัฒนาเกมนะครับ หลังจากนั้นนะครับในปี 2016 เนี่ยบริษัทได้เปิดตัว Roblox VR นะครับสำหรับเจ้าแว่น VR Oculus Rift นั่นเองนะครับที่สามารถเล่นเกมแบบ 3D ได้นั่นเองนะฮะ ส่วนต่อมาในปี 2016 ครับผม Tix นะครับหรือ TIX ของเราได้ถูกนำออกจากเกมฮะ โดย Roblox ให้สาเหตุไว้ว่านะครับไอ้เจ้า Tix เนี่ยนะครับมันทำให้เกิดบั๊กที่รุนแรงนะทำให้ Roblox เนี่ยมันล่าช้านะครับก็เลยเอาออกไปนะครับซึ่งหลายคนก็มีข้อสงสัยเยอะแยะเกี่ยวกับ Tix นะครับว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดบั๊กอะไรหรอกนะครับแค่ Tix เนี่ยมันได้มาฟรีแล้วมันเอาไปซื้อมันเอาไปแลกเป็น Robux ได้ใช่ไหมแล้วมันก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้มันมีการปั๊ม Tix กันเกิดขึ้นนะครับ Roblox ก็อาจจะเห็นช่องโหว่ในครั้งนั้นก็เลยเอามันออกไปนะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะฮะและเกมยอดฮิตนะครับในช่วงปี 2016 เลยก็คือเกม Roblox High School นั่นเองนะครับเข้าสู่ปี 2017 กันแล้วครับผมนะปี 2017 มีเหล่าพัฒนาในแพลตฟอร์ม Roblox ทั้งหมด 2 ล้านคน และก็มีผู้เล่นมากถึง 56 ล้านคนต่อเดือนกันไปแล้วนะครับนะถือได้ว่าปี 2017 เนี่ยนะเป็นยุครุ่งเรืองของ Roblox กันแล้วนะครับและก็ Roblox สามารถทำรายได้นะครับถึง 30 ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว และปี 2017 ก็ได้กำเนิดโลโก้ Roblox ใหม่ด้วยนะครับนี่เลยนะครับโลโก้หน้าตาเป็นอย่างนี้ หลายคนน่าจะคุ้นๆโลโก้นี้กันแล้วเนาะใครที่มาเล่นในช่วงปี 2017 ก็น่าจะคุ้นเคยกับโลโก้นี้กันดีนะครับส่วนหลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรมากแล้วนะครับงั้นขอพูดถึง map ยอดเยี่ยมในแต่ละปีเลยแล้วกันเนาะปี 2017 เนี่ยนะครับ map ยอดเยี่ยมก็คือ Prison Life นะครับนะตอนนั้นถือได้ว่าดังมากๆนะครับเป็นแนวออกคล้ายๆ GTA นะครับแหกคุกนั่นเองนะครับก็ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์กันได้ฮะว่าเคยเล่นแบบนี้นะครับปี 2018 ฮะ map อย่าง Meme City ฮะหรือว่า Meme City เนี่ยแล้วก็ Jailbreak ครับผมดังมากๆครับผมในตอนนั้นนะถือได้ว่าโคตรเฟี้ยวนะครับเฟี้ยวจัดเลยนะครับในตอนนั้นนะฮะ Jailbreak ถือได้ว่ามาแรงมากๆเลยนะฮะแล้วก็ในปี 2019 ครับผมมากันติดๆ3 map เลยฮะกับ Meme City Jailbreak และก็ Adopt Me นั่นเองนะครับจริงๆก็มี map ดังๆอีกเยอะแหละนะครับแต่ผมยกมา3 map หลักๆในตอนนั้นเลยแล้วกันเนาะแล้วก็เข้าสู่ปี 2020 ฮะปี 2020 เนี่ยผมยังตัดสินไม่ได้นะครับว่า map ไหนมันมาแรงที่สุดหรือคนเล่นเยอะที่สุดนะครับปี 2020 ก็ถือได้ว่าเป็นปีที่ดราม่าเกี่ยวกับ Roblox ค่อนข้างจะเยอะนะครับในตอนนี้นะอาจจะมาได้แค่ครึ่งปีนะครับแต่ก็มีดราม่าเยอะมากๆแล้วสำหรับ Roblox นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ด้วยแล้วก็ผมได้ข่าวมาว่าตอนนี้ Roblox กำลังจะขยายเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะว่าเหมือนจะเห็น Roblox เขาทดลองเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์อะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าได้มากสุดถึง 500 คนเลยมั้งหรือเท่าไหร่นี่แหละผมจะไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะเขาเหมือนจะวางแผนขยายเซิร์ฟเวอร์เกมของตัวเองแล้วนะครับและนี่คือ evolution ฮะหรือว่าวิวัฒนาการนะครับของเกม Roblox นะครับตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2020 กันเลยทีเดียวนะครับหลายคนคิดเห็นยังไงนะครับแล้วก็อยากจะถามกลับว่าทุกคนมาเล่น Roblox ตอนปีไหนนะครับส่วนตัวแล้วผมมาเล่นปี 2018 นะครับนะถือได้ว่าก็มาเช้าพอสมควรแต่ก็มาเล่น <laughs> นะครับหลายคนเล่นตอนปีไหนคอมเมนต์ด้านล่างครับผมนะมาแชร์ประสบการณ์กันแล้วก็ถ้าว่าผมตกหล่นนะข้อมูลตรงไหนหรือว่าพูดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฮะฝากเพียงเท่านี้เจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการกับรายการใหม่เคยรู้ปะนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ